สวัสดีค่ะทุกคนคะ ฝนตกตลอดเลยค่ะทุกคนวันนี้ ตั้งแต่เช้ามืดแล้ว ตั้งแต่ตีสี่ครึ่ง จนตอนนี้ก็ยังไม่หยุดค่ะ ทั้งฝนทั้งฟ้าแต่ตอนนี้ฟ้าร้องน่ะเบาลงแล้วค่ะแต่ว่า ฝนก็ตกอยู่อย่างเงี้ยตลอดค่ะ แบบเนี้ย ตลอดเลยค่ะทุกคน ท้องฟ้าก็ ปิดค่ะ มืดตึ๊บ สงสัยจะทั้งวันค่ะทุกคนคะวันนี้ ช่วงนี้ ฟ้าไม่ค่อยร้องแล้วค่ะก่อนหน้านี้น่ะ จะดูข่าวในทีวีหน่อยก็ดูไม่ได้แต่ว่าป้าจุ๊บเปิดโทรศัพท์ไว้อยู่ค่ะมีเมื่อเช้าอ่ะหลังหกโมงเช้าอ่ะ ไม่ค่อยได้เปิดโทรศัพท์ไป อ่าให้กำลังใจบ้านเพื่อนๆเลยติดงานแล้วก็ฟ้าร้องเลยไม่ ไม่ค่อยได้เข้าไป ให้กำลังใจบ้านเพื่อนๆอ่ะ มามาใช้โทรศัพท์ทีตอนใกล้ๆจะแปดโมงเช้านะทุกคนก็ฝนมันอย่างเงี้ย แล้วเราก็งานเยอะด้วยตอนเช้า ฟ้าร้องเยอะด้วยค่ะช่วงเช้าแต่สายๆหน่อยก็ก็มีบ้างแต่ว่าไม่ถี่ไม่ร้องถี่ เหมือนตอนเช้า ตอนเช้ามืดเนาะ ตอนนี้ป้าจุ๊บถ่ายอยู่ทำอยู่ตอนนี้ถ่ายคลิปอยู่ตอนนี้ก็เที่ยงครึ่งค่ะทุกคน ดูข่าวช่องสามเสร็จก็ เอาสักคลิปกันนะ คิดในใจเนาะเอาสักคลิปก่อน เพราะว่าช่วงนี้ป้าจุ๊บไม่ค่อยได้ไลฟ์สด ไม่ค่อยได้ไลฟ์สดเอ่อ ให้เพื่อนๆได้เข้ามาคุยด้วย ก็รออยู่ค่ะรอหลายๆอย่างตอนนี้ของป้าจุ๊บมันก็ยังไม่เรียบร้อยดี ก็ทำไปเท่าที่ทำได้ค่ะทุกคน เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละจ้ะ ทำยังไงได้เนาะเราไม่เก่งเนาะเราไม่เก่งโซเชียลเนาะ ไม่กล้าทำเองคนเดียวกลัวผิดพลาดขึ้นมาแล้วเดี๋ยวมันจะยุ่งไปใหญ่เพราะว่า ความรู้เราแค่หางอึ่ง <laughs> ไม่เก่งเหมือนคนอื่นเขา หัวเดียวกระเทียมลีบอยู่ตรงเนี้ย ไม่มีเพื่อนคิดนะคะทุกคน ก็ ไอ้ทำคลิปให้ดูค่ะว่าวันนี้เป็นแบบนี้ค่ะสถานการณ์ ของป้าจุ๊บวันนี้วันที่หนึ่ง กรกฎาคมฝนตกตลอดค่ะ แล้วก็วันนี้เป็นวัน แห่งความหวังของทุกคนขอให้ทุกคนโชคดีนะคะโชคดีนะคะ ไม่ว่าจะ ของรัฐบาลหรือว่าของเอกชนก็ขอให้โชคดีทุกท่านนะคะเฮงๆรวยๆร่ำรวยกันทุกคนนะคะวันนี้ สำหรับคลิปนี้ป้าจุ๊บขอลาไปก่อนนะคะ เฮงๆกันนะคะทุกคนคลิปนี้สวัสดีค่ะ